มีคนเคยว่าพี่เอกว่าเป็นคริสเตียนจริงจังไอการเป็นคริสเตียนจริงจังนี่มันคืออะไรครับ
ตอนนั้นที่เป็นคริสเตียนใหม่ๆเนี่ยครับมีคนเรียกเราว่าบาทหลวงอ่า
อ๋อ
บาทหลวงมาแล้วบาทหลวงมาแล้วตอนแรกอายนะครับตอนหลังภูมิใจ
โอ้ยังไงครับ
คือถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยแล้วไม่มีใครเคยเรียกคุณว่าแม่ชีหรือบาทหลวงเลยเนี่ยเฮ้ยมันน่าสงสัยนะว่าคุณจริงจังกับความเชื่อหรือเปล่าถ้าไม่มีใครล้อเลียนเราเลยนะแสดงว่าคุณไม่ได้แตกต่างอะไรจากเขามากนัก
อ๋อ
คุณต้องแตกต่างมากพอจนกระทั่งเขารู้สึกว่าอยากจะล้อเลียนหรือรู้สึกอึดอัดอึดอัดในแง่ที่ว่าไม่สามารถทำสิ่งที่ dark dark ใกล้ๆคุณได้อีกต่อไป
ตอนที่พี่เอกวัยรุ่นอย่างเงี้ยพี่เอกเคยไปนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนอะแล้วเราแบบเป็นคริสเตียนแล้วเราไม่ได้กินอะไม่ได้ดื่มอะพี่เอกยังไปอยู่ไหมในตอนนั้น
ตอนแรกๆไปอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนแต่ว่าพอเราไม่ดื่มเขาไม่ขำด้วยนะมีครั้งหนึ่งเขาง้างเลยนะครับง้างจะต่อยเลย
อืม อ่า เฮ้ยจริงเหรอ
ยอมรับนะว่าเออถ้าจะต้องทนทุกข์เพื่อพระเยซูก็โอเคอะเพราะว่าพระองค์ก็ทนทุกข์เพื่อเรามาเยอะแล้วก็เลยปฏิเสธที่จะไม่ดื่มแรกๆเพื่อนจะงงรุ่นพี่จะไม่เข้าใจแต่หลังๆเขาจะเริ่มเข้าใจและหลายคนที่เคยไปดื่มกับเรากลับใจเชื่อพระเจ้าก็มี